สวัสดีครับ สำหรับ วันนี้เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น เรื่องเล่าวัฒนธรรม ในของสัปดาห์นี้ครับ ก็เป็นเรื่องตำนานที่เกี่ยวกับพระธาตุหริภุญชัยครับ ครับพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัด ลำพูนนั้น ตามคติ ความเชื่อของชาวล้านนา แบบ ดั้งเดิมหรือแบบโบราณนั้นถือว่าเป็นหนึ่งใน เป็นพระธาตุที่เป็นหนึ่งในสิบสองราศี ประจำปีเกิด มงคล ของคนที่เกิดปีละกาหรือปีไก่ครับ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารนั้น จัดว่าเป็นวัดหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมือง ลำพูนในจังหวัดลำพูน ก็จัดว่า เป็นพระธาตุที่มีศิลปกรรมในรูปแบบสมัย ล้านนาครับ ต่อไปเรามารู้จักกับ ตำนานเกี่ยวกับ พระธาตุหริภุญชัยกันครับ เรื่องเล่าในตำนานพระธาตุหริภุญชัยเมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก พระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์หริภุญชัย ซึ่ง เป็นกษัตริย์หริภุญชัย แห่งจามเทวีวงศ์ซึ่งก็เป็นผู้สืบทอด ของกษัตริย์หริภุญชัยซึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่สามสิบสาม โดยเป็นผู้สืบทอด เกี่ยวกับ การสร้าง วัดหรือพัฒนาวัด พระธาตุหริภุญชัยแห่งนี้นะครับ ในช่วงเริ่มต้นก็ได้โปรด ให้มีการสร้างปราสาท ซึ่งเป็นที่ประทับ หลังใหม่ และก็ยังได้ ปลูกหอจันทคาร หรือเรียกกันว่าห้องน้ำสุขา ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ ไว้ใกล้กับแหล่งปราสาทแห่งนั้นด้วยครับ เหตุการณ์เมื่อครานั้นยามที่พระเจ้าอาทิตยราชได้เสด็จไปทำกิจธุระที่ห้อง สุขาครั้นใดนั้นมักจะพบกับปรากฏการณ์ ซึ่งก็มีกาดำตัวหนึ่ง ได้บินลงมา ถ่ายอุจจาระตรงพระเศียรหรือศีรษะของพระองค์อยู่เสมอ บางครั้งก็ได้บินมาโฉบศีรษะทำปฏิกิริยาขับไล่ต่อพระองค์ ซึ่งพระองค์นั้นทั้งโกรธและอัศจรรย์ใจในเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นยิ่งนัก ถึงกับให้ ข้าทาสบริวารทั้งหลายเหล่านั้นมาช่วยกันจับกาตัวนั้นให้นำไปประหารเสีย แม้จะใช้วิธีการจับกาด้วยวิธีการใดๆก็ไม่สามารถจับกาดำ ตัวนั้นได้ โดยพระองค์นั้นได้บนบาน บอกกล่าวต่อเทพเทวดาผู้รักษาเมือง ให้สามารถ จับกาตัวนั้นมาให้ได้ในที่สุดก็สามารถจับกาดำตัวนั้นได้ครับ ในเบื้องต้นพระองค์ทรงคิดว่า จะทำการฆ่า กาดำตัวนั้นเสียแต่ก็เคลือบแคลงใจว่าจะเกิดเหตุการณ์ เพศภัยที่ไม่ดี ต่อบ้านเมือง จึงได้เพียงจับกาดำตัวนั้นโดยนำมาขังไว้ก่อนในระยะหนึ่งครับ ในคืนต่อมาพระเจ้าอาทิตยราชก็ได้ทรงฝันว่ามีเทพเทวดา ได้มาแจ้งให้แก้ไขปริศนา ที่ลังเลสงสัยนั้นให้กระจ่างขึ้นมา ให้พระ ให้พระองค์ นำเด็กทารกเพิ่งเกิดใหม่ได้เจ็ดวันนั้น ให้นำไปขังรวมไว้กับกาดำตัวนั้นไว้ โดยให้ สลับเด็กทารกนั้น ที่นำเคยนำมาเลี้ยงกับกาดำเจ็ดวัน แล้วมา เลี้ยงสลับกับคนที่เป็นมนุษย์อีกเจ็ดวันครับซึ่งให้กระทำการ สลับไปมาเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์หรือในทุกเจ็ดวัน และก็เป็นระยะเวลานานถึงเจ็ดปีในที่สุด เด็กทารก คนนั้นเมื่ออายุครบ เจ็ดขวบ เมื่อครบเจ็ดปีหรือเจ็ดขวบเด็กคนนั้นก็มีความสามารถที่จะ ในการ คุยเจรจาพูดคุยภาษาสื่อสารด้วยภาษากา และก็แปลให้เป็นภาษาคน ได้อย่างรู้เรื่องและเข้าใจครับพระองค์จึงสอบถามเด็กชายทารกนั้นว่าทำไมกาดำตัวนั้นถึงประพฤติต่อพระองค์เช่นนั้น ซึ่งก็ได้ความว่าสถานที่ปลูกแห้ง ปลูก ในห้องสุขาหรือห้องจันทคารนี้ ในอดีตสมัยก่อนหลังพระพุทธกาลนั้นได้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสรี สารีริกรัต สารีริกธาตุ ในส่วนของพระ เกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่ง กาดำตัวนี้ได้รับมอบหมายจากพญากาเผือกให้มาปกป้องและเฝ้าสถานที่แห่งนี้ เมื่อทราบข้อเท็จจริงแล้วนั้นพระองค์จึงปล่อยกาดำไปแล้วให้ นำพญากาเผือกซึ่งซึ่งเป็นปู่ทวดของพญากาดำ ให้เข้ามาเฝ้าโดยพญากาเผือกได้แสดงธรรม เล่าเรื่องราวเมื่อครั้นอดีตในสมัย ช่วง พุทธกาลหรือในสมัยพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวข้อง กับ เหล่าบุคคลเหล่านั้นก็ได้เสด็จ มาใน บริเวณสถานที่แห่งนี้หรือที่เรียกว่า สถานที่ ในเขตของ พระธาตุหริภุญชัยแห่งนี้นะครับ เมื่อพระเจ้าอาทิตยราชได้ทราบในสถานที่หอสุขาหรือ หอจันทคารแห่งนี้ ว่าเป็นสถานที่มงคล จึงทรงศรัทธาและเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งพระองค์จึงได้สั่งข้าทาสบริวาร ให้รื้อหอจันทคารและรื้อปราสาทที่ประทับ จึงโปรดให้ก่อสร้าง เจดีย์ปราสาทเพื่อประดับ พระบรม พระบรมธาตุแทนครับ โดยมีขั้นตอนหรือพิธีการดังนี้ก็คือให้นำทำการขุดดินที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านี้ไปทิ้งไว้ที่นอกเมือง แล้วให้นำดินที่บริสุทธิ์มาถมที่บริเวณดังกล่าวนี้โดยให้ทำเป็นปริมณฑลกลม โดยให้มีวงรอบ กว้างไกล ไปถึงสามสิบวารอบทิศ แล้วโรยทราย ปลายส่วนหนาเป็น สูง หนาถึงหนึ่งศอกมีการตกแต่งด้วยดอกไม้หอม รวมทั้งมีการปักพระราชวัตรจัดธงและได้มีการจุดเทียนทำการ สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพร้อมกับชาวเมืองทั้งหลาย ในเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ครานั้นในขณะทำพิธีสรงน้ำ พระอบแก้ว ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพร้อมกับชาวเมืองในครานั้นพระบรมสารีริกธาตุขนาดเท่าปลีกล้วยได้ผุดขึ้นมาจากพื้นดินซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ปรากฏให้เห็นหลังจากนั้นก็กลับจมลงไปในพื้นดินเช่นเดิมซึ่งเหตุการณ์ ในครั้งนั้นได้ทำให้พระองค์และไพร่ฟ้าประชาชนชาวนครหริภุญชัย ได้เกิดความปิติยินดีรวมทั้ง ได้เฉลิมฉลองประโคมตีฆ้องตีกลองสนั่น รือลั่นไปทั่วทั้งบ้านเมืองแห่ง นครหริภุญชัยในครั้งนั้นครับ ส่วนพิธีการทางสงฆ์ ในระยะต่อมานั้นก็ได้เพื่อทำพิธีสร้าง ก่อสร้างปราสาทเจดีย์ที่เป็นทางการนั้นในขณะที่พระภิกษุสงฆ์ได้สวดพระปริตร เพื่อเป็นมงคลในการอาราธนาเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากที่เดิมที่เคยประดิษฐานไว้ ในครั้งสมัยพุทธกาลนั้น ณ สถานที่ แห่ง ใน เมืองนครหริภุญชัยหรือในเขตของพระธาตุหริภุญชัยนั้นได้เกิดปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์นั่นก็คือพระบรมธาตุ ได้ลอยขึ้นไปในอากาศสูงเกือบเท่ายอดตาลแล้วเปล่งรังสีรัศมีออร่าให้สว่างไสวไปทั่ว ทั้งบ้านเมืองแห่งหริภุญชัย ใน ครั้งนั้นซึ่งเหตุการณ์นั้นอยู่นานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน จึง โดยปรากฏการณ์ในลักษณะเช่นนี้ได้ทำให้ชาวเมือง นครหริภุญชัยได้แสดงความเคารพนับถือและศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ครับครับในช่วง สุดท้ายนี้ผู้เล่าจะขอกล่าวถึงในช่วงสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับดินแดนสถานที่แห่ง นี้ในเมืองนครหริภุญชัยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ดังนี้ครับ ในช่วงสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์โลกในดินแดนแห่งนี้ในครานั้นได้มีชาว รั้วผู้หนึ่ง ที่ได้นำผลสมอมาถวายแด่พระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ได้ดำรัสพยากรณ์ในการ ข้างหน้าหรือยุคอนาคตการไว้ว่าณสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุ หรือพระธาตุองค์ย่อยๆหลายส่วนมารวมกันไว้ในสถานที่แห่งนี้โดยเป็นซึ่งจะเป็นสถานที่สักการะแก่เทวดาและมวลมนุษย์ทั้งหลาย การรับทราบใน การ ดำรัส ด้วยวาจาของพระพุทธเจ้าในสมัยสมัยนั้นได้ทราบทั้ง ต่อ บุคคลทั้งสี่ดังนี้ครับคือพญาอโศกพญาชมพูนาคราชพญากาเผือกและชาวรั้วผู้นั้น เมื่อทราบการตัดในครั้งนั้นแล้วจึงได้ทูลและขอสิ่งบูชาแทนพระองค์ไว้ ซึ่งสมเด็จพระพุทธองค์ หรือพระพุทธเจ้าได้ประทานเส้นพระเกศาไว้ให้หนึ่งเส้น ซึ่ง พญาทั้ง สี่นี้ก็ได้นำพระเกศาธาตุไปเก็บรักษาไว้ในถ้ำ ที่พระองค์เคยประทับ ใกล้สถานที่แห่งนี้ ครับ ปัจจุบันความเชื่อของชาวรั้ว ผู้ที่ ถวายผลสมอแด่ พระพุทธเจ้า หรือพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลนั้น และสมัยหลังพุทธกาลต่อมา ชาวรั้วผู้นั้น ได้กลับชาติมาเกิดนั่นก็คือ พญาอาทิตยราช ผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์นักพัฒนาในการสร้างวัดพระธาตุหริภุญชัยนั่นเองครับ ครับกับสาระเรื่องราวตำนาน กึ่งสารคดีสั้นในสัปดาห์นี้ก็เป็นสาระ ที่นำมาฝาก กับช่องทาง นี้สำหรับผู้ที่ติดตาม จากช่องทางนี้ครับ สวัสดีครับ